ในชีวิตของเราทุกคน การต้องพบเจอหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เราไม่ชอบ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ชอบเอาเปรียบ ญาติที่ชอบวิจารณ์ หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่แสดงกิริยาน่ารำคาญใจ ซึ่งความรู้สึกไม่พอใจหรืออึดอัดที่เกิดขึ้นนั้น มันบั่นทอนพลังงานชีวิตของเราได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ เรามักถูกสอนให้อดทน ปล่อยวาง หรือหลีกเลี่ยง ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ดีในระดับหนึ่ง แต่บ่อยครั้งมันก็เป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เปรียบเสมือนการกินยาแก้ปวดเมื่อคุณมีแผลอักเสบ แต่ไม่ได้รับการรักษาที่ต้นตอของการติดเชื้อนั้น คลิปนี้จะทำให้คุณเห็นผ่านเลนส์ที่แตกต่างออกไป เพราะว่าจะทำให้คุณเห็นอีกมุมว่า บางทีคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่จะทำให้คุณเข้าใจว่าเขาคือกระจกสะท้อนที่ปรากฏขึ้นเพื่อบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโลกภายในของคุณเองค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่คู่มือการเปลี่ยนแปลงนิสัยคนอื่น แต่เป็นคู่มือการปฏิวัติโลกภายในของคุณเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ที่คุณมีต่อคนเหล่านั้น และทวงคืนอำนาจในการสร้างความสงบสุขกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ แต่ก่อนที่จะไปสู่การแก้ไข เราต้องเข้าใจกลไกเบื้องหลังการทำงานของโลกใบนี้ก่อนนะคะ คำถามแรกที่คุณต้องถามตัวเอง ไม่ใช่คำถามที่ว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนั้น แต่เป็นการเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าทำไมคนแบบนั้นถึงอยู่ในชีวิตของเรา เพราะนี่คือจุดที่กฎแรงดึงดูดจะเข้ามามีบทบาทกับมนุษย์ทุกคนค่ะ คุณอาจจะเคยปรึกษากับใครบางคนถึงปัญหาความขัดแย้งของเพื่อนร่วมงานแย่ๆ หรือว่าอาจจะเป็นโชคร้ายที่จู่ๆก็มีคนแปลกหน้าเข้ามาทำร้ายคุณ หรือแม้แต่ประสบการณ์การมีคนรักที่เอาเปรียบคุณ แต่ประโยคที่เขาพูดออกมากลับทำให้คุณรู้สึกแย่ลงกว่าเดิม กับคำพูดที่ว่าคนเหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน หรือคำพูดที่ว่าเพราะมีศีลเสมอกันเขาถึงอยู่ในชีวิตของเรา ในมุมของคนส่วนใหญ่หรือว่าคนที่ฟังเองนะคะ มักจะเข้าใจว่าประโยคนี้กำลังตัดสินในเรื่องของระดับความดี เพราะว่าเป็นคนดีเหมือนกันถึงได้เจอกัน หรือเพราะไม่ดีเหมือนกันถึงได้อยู่ด้วยกัน แต่ในมุมมองของแนวคิดเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือควอนตัมฟิสิกส์ กลับพูดถึงระดับพลังงานภายในที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับความดีร้ายค่ะ การที่มีคนเข้ามาทำร้ายเรา หลอกลวงเรา ไม่ได้หมายความว่าเพราะเราก็เป็นคนแบบนั้น แต่เมื่อคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดและแนะนำกันผิดๆ นั่นจึงทำให้เราแก้ปัญหาไม่ถูกจุดสักทีค่ะ กฎแรงดึงดูดมีหลักการพื้นฐานที่เรียบง่ายว่าสิ่งที่มีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนในระดับเดียวกันจะดึงดูดเข้าหากัน แต่สำหรับใครที่ยังไม่ค่อยได้สัมผัสกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดนักนะคะ เรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลย ทุกสิ่งในจักรวาลนี้คือพลังงาน รวมถึงความคิดและอารมณ์ของเราด้วยค่ะ ความคิดและอารมณ์ที่รุนแรงและสม่ำเสมอ จะส่งแรงสั่นสะเทือนหรือว่าคลื่นความถี่ออกไป และจักรวาลก็จะตอบสนองด้วยการส่งสถานการณ์หรือผู้คน หรือประสบการณ์ที่มีคลื่นความถี่ตรงกันกลับเข้ามาให้ เมื่อเราโฟกัสไปที่คนที่เราไม่ชอบ สิ่งที่เราทำจริงๆก็คือการส่งคลื่นความถี่แห่งความไม่ชอบออกไปค่ะ ทุกครั้งที่คุณนึกถึงพฤติกรรมที่น่ารำคาญของเขา คุณก็จะเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ขุ่นมัว หรือโกรธ อารมณ์เหล่านี้นะคะ คือพลังงานที่เป็นคลื่นความถี่ต่ำ ซึ่งนี่เองที่คุณกำลังฝึกให้จักรวาลรับรู้ว่า ฉันต้องการความรู้สึกแบบนี้อีก แม้แต่การสร้างภาพในหัวซ้ำๆ คุณอาจจะจินตนาการถึงบทสนทนาที่ทำให้คุณไม่สบอารมณ์กับคนคนหนึ่งในหัวนะคะ หรือว่านึกถึงสิ่งที่เขาทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งการกระทำนี้เปรียบเสมือนการสั่งออเดอร์กับจักรวาลว่า ขอคนแบบนี้แล้วก็สถานการณ์แบบนี้เพิ่มอีกนะคะ และบางคนถึงขั้นมองหาหลักฐาน เพื่อยืนยันความเชื่อโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ เมื่อคุณตัดสินไปแล้วว่าคนนี้เป็นคนที่ไม่ดี สมองของคุณจะเริ่มทำงานในโหมดหาหลักฐานยืนยัน หรือที่เรียกว่า confirmation bias คุณจะมองข้ามพฤติกรรมดีๆของเขาและจับจ้องแต่ข้อเสีย เพื่อตอกย้ำความเชื่อเดิมของคุณว่า เห็นไหมล่ะ เขาเป็นคนแบบนี้จริงๆ ดังนั้นการที่คุณเจอคนที่ไม่ชอบซ้ำๆ หรือรู้สึกว่าปัญหาเกี่ยวกับคนคนนี้ไม่เคยจบสิ้น นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกำลังติดอยู่ในวงจรของการส่งคลื่นความถี่แห่งการต่อต้านออกไปอย่างไม่รู้ตัวค่ะ ยิ่งคุณรู้สึกเกลียด ยิ่งคุณรู้สึกต่อต้าน คุณก็ยิ่งผูกมัดตัวเองเข้ากับพลังงานของเขาอย่างเหนียวแน่น คุณไม่ได้ดึงดูดตัวเขาเข้ามานะคะ แต่คุณดึงดูดความรู้สึกที่เขากระตุ้นให้เกิดขึ้นในชีวิตต่างหาก เคยสังเกตไหมคะว่าเมื่อคุณเลิกกับแฟนที่ไม่ดีไปแล้ว แต่คุณไม่เคยเยียวยาบาดแผลในใจเลย คุณยังเก็บบาดแผลนั้นไว้แล้วก็รู้สึกหรือว่าพูดถึงเรื่องราวเก่าๆเสมอๆเลย คนที่คุณคบคนต่อๆไปก็มักจะมีปัญหาคล้ายๆเดิม หรือว่าจะเป็นเรื่องของงาน เมื่อคุณลาออกจากที่ทำงานเก่า เพราะว่ามีเพื่อนร่วมงานที่ชอบนินทา แต่คุณไม่ได้เรียนรู้บทเรียนเรื่องของการที่จะไม่โฟกัสพฤติกรรมแย่ๆเหล่านั้น แล้วคุณก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องของการเห็นคุณค่าในตัวเอง เมื่อไปอยู่ที่ทำงานใหม่ คุณก็มักจะมีคนที่มีลักษณะที่คล้ายกันปรากฏขึ้น นี่คือการทำงานของกฎแรงดึงดูดที่กำลังสะท้อนในสิ่งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขภายในตัวเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนี้เป็นวิธีรับมือกับทุกสิ่งที่คุณไม่ชอบผ่านการทำงานของกฎแรงดึงดูดค่ะ ข้อแรก เปลี่ยนจุดโฟกัส แทนที่จะโฟกัสว่าฉันไม่ชอบอะไรในตัวเขา ให้คุณลองถามตัวเองว่า แล้วฉันต้องการเผชิญกับสิ่งไหน เช่น แทนที่จะคิดว่าฉันเกลียดที่เขาพูดจาไม่ให้เกียรติเรานะ ให้เปลี่ยนโฟกัสไปที่ฉันต้องการปฏิสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเคารพ แต่คุณเองก็ต้องเข้าใจเรื่องของการรักตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ เมื่อคุณรักและเห็นคุณค่าในตัวเองและศรัทธาในตัวเองได้จริง พลังงานแบบนี้จะสะท้อนออกไป และคนอื่นจะเริ่มให้เกียรติคุณ และต่อให้เขาเป็นคนที่ไม่ให้เกียรติใคร เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้มีพลังงานแบบนั้น เขาหรือคุณก็จะถูกจักรวาลจัดสรรให้ต้องออกห่างกันไปเองค่ะ ต่อไปคือการฝึกความรู้สึกขอบคุณ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดแต่ทรงพลังที่สุดค่ะ ลองหาสิ่งเดียวที่คุณสามารถขอบคุณเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ให้ได้นะคะ บางทีคนคนนี้อาจกำลังสอนคุณให้อดทน สอนคุณให้กล้าที่จะตั้งขอบเขต หรือสอนให้คุณเห็นคุณค่าของความสงบในใจ การขอบคุณจะเปลี่ยนคลื่นความถี่ของคุณจากการขาดแคลนไปสู่ความตระหนักรู้ทันทีค่ะ การเปลี่ยนมุมมองก็เพื่อให้คุณเองเปลี่ยนการสั่นสะเทือนนั่นเอง อย่าลืมว่าตราบใดที่คุณยังไม่เปลี่ยน ทุกอย่างก็จะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตต่อไป ต่อไปเป็นการนำแนวคิดของผลกระทบจากผู้สังเกต หรือ the observer effect มาอธิบายว่าคุณคือผู้สร้างความจริงที่ได้เห็นค่ะ หากกฎแรงดึงดูดคือการส่งคลื่นออกไป ผลกระทบจากผู้สังเกตจากโลกของควอนตัมฟิสิกส์จะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อการรับรู้ของเราไปกระทบกับความเป็นจริง ซึ่งเป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งและน่าทึ่งอย่างยิ่งค่ะ ในโลกของอนุภาคที่เล็กกว่าอะตอมคืออิเล็กตรอน สิ่งต่างๆไม่ได้มีสถานะที่แน่นอนจนกว่าจะถูกสังเกต หรือวัดค่า ซึ่งก่อนที่จะถูกสังเกต อิเล็กตรอนจะอยู่ในสภาวะของความเป็นไปได้ทั้งหมดพร้อมๆกัน หรือที่เรียกว่าสถานะซ้อนทับ หรือ superposition มันอาจจะเป็นทั้งคลื่นและอนุภาคในเวลาเดียวกัน แต่ทันทีที่มีผู้สังเกต เช่น มีเครื่องมือเข้าไปวัด หรือเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับมัน สถานะของมันจะเกิดการยุบตัว collapse ลงมาเหลือเพียงสถานะเดียวที่ถูกสังเกตได้ค่ะ เมื่อนำแนวคิดเหล่านี้มาประยุกต์ใช้กับความสัมพันธ์เชิงเปรียบเทียบ ลองจินตนาการว่าคนที่คุณไม่ชอบก็เหมือนกับอิเล็กตรอนตัวนั้น ในสภาวะที่เป็นกลาง เขามีศักยภาพที่จะเป็นไปได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน เขามีความเป็นไปได้ที่จะใจดี ที่จะหงุดหงิด ที่จะช่วยเหลือ หรือที่จะเห็นแก่ตัว ทุกความเป็นไปได้เหล่านี้ดำรงอยู่พร้อมกันเป็นคลื่นแห่งศักยภาพ และการสังเกตการของคุณคือความหวัง ความเชื่อ และการตัดสินที่คุณมีต่อเขา เมื่อคุณมีปฏิสัมพันธ์กับเขาด้วยความคิดที่ว่า เดี๋ยวเขาจะต้องพูดจาแย่ๆอีกแน่เลย หรือว่าคนคนนี้มันเห็นแก่ตัว คุณกำลังใช้เครื่องมือการวัดที่เรียกว่าการตัดสินเข้าไปสังเกตการเขาและผลลัพธ์ก็คือคลื่นแห่งศักยภาพของเขาก็จะยุบตัวลงมาค่ะ เมื่อคุณมีปฏิสัมพันธ์กับเขาด้วยความคิดที่ว่า เดี๋ยวเขาจะต้องพูดจาแย่ๆอีกแน่เลย หรือมีความคิดว่าคนแบบนี้มันเห็นแก่ตัวนะ คุณกำลังใช้เครื่องมือวัดที่เรียกว่าการตัดสินเข้าไปสังเกตเขาค่ะ และผลลัพธ์ก็คือคลื่นแห่งศักยภาพของเขาก็จะยุบตัวลงมา เหลือเพียงพฤติกรรมเดียวที่คุณคาดหวังและได้เห็นนั่นเอง นั่นก็คือพฤติกรรมแย่ๆที่คุณไม่ชอบค่ะ พูดง่ายๆก็คือเขาแสดงพฤติกรรมที่คุณคาดหวังจะได้เห็นจากเขา เพราะการสังเกตการของคุณได้เลือกความเป็นจริงนั้นให้ปรากฏขึ้นมานั่นเอง นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำที่ไม่ดีของคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่หมายความว่าพลังงานที่คุณส่งออกไปมีส่วนอย่างมากในการเชื้อเชิญพฤติกรรมบางอย่างออกมาจากตัวเขาให้คุณได้สัมผัส ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งที่ถูกครูตราหน้าว่าเป็นเด็กดื้อ ทุกครั้งที่ครูมองมาที่เด็กคนนี้ สายตาของครูเต็มไปด้วยความคาดหวังว่าจะเจอพฤติกรรมที่ไม่ดี พลังงานนี้ส่งไปถึงตัวเด็ก ทำให้เด็กรู้สึกกดดัน และในที่สุดเด็กก็แสดงพฤติกรรมดื้อๆออกมาจริงๆ เพื่อให้สอดคล้องกับพลังงานที่เขาได้รับ แต่กับครูอีกคนนึงที่มองเด็กคนนี้ด้วยสายตาที่เชื่อมั่นและมองเห็นความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นเด็กดี เด็กคนเดียวกันอาจแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เรื่องนี้เห็นได้ชัดในหลายๆคนค่ะ แม้แต่ตัวพีมเองก็เคยมีประสบการณ์ที่ใครบางคนทำไม่ดีกับคนอื่นๆ แต่เขาดีกับเรา คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ คอมเมนต์เล่าให้ฟังได้นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าการทำงานของพลังงานมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ดังนั้นวิธีการรับมือกับคนที่เราไม่ชอบผ่านแนวคิดนี้ก็คือ ให้คุณถอนจากการสังเกตการเชิงลบค่ะ ก่อนที่จะพบเจอหรือว่าพูดคุยกับเขา ให้คุณใช้เวลาสักครู่เพื่อตั้งใจปล่อยวางทุกคำตัดสินที่คุณเคยมีต่อเขา ลองมองเขาเป็นหน้ากระดาษที่ว่างเปล่าในวินาทีนั้น ว่าเขาคือใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนน่ารำคาญที่คุณเคยรู้จัก แล้วตั้งเจตนาในการสังเกตการใหม่ แทนที่จะคาดหวังในแง่ลบ ลองตั้งเจตนาในใจว่า ในการสนทนาครั้งนี้ ฉันเลือกที่จะสังเกตการความราบรื่น หรือว่าฉันเปิดรับความเป็นไปได้ที่จะเห็นด้านที่ดีของเขา ซึ่งตอนนั้นคุณยังไม่จำเป็นต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าเขาจะเปลี่ยนได้ แค่เปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆเนี่ย แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ข้อต่อมาคือการเปลี่ยนคำถามในหัว จากทำไมเขาต้องทำตัวแบบนี้ตลอด เป็นมีความเป็นไปได้อื่นอีกไหมที่ฉันยังไม่เคยเห็นในตัวเขา การเปลี่ยนคำถามจะเป็นการเปลี่ยนการโฟกัส และก็เปิดประตูสู่การสังเกตการแห่งความเป็นจริงในรูปแบบใหม่ขึ้นมาค่ะ ประเด็นต่อไปคือแนวคิดจากกฎแห่งความคู่ควร คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณเชื่อว่าตัวเองควรค่าที่จะได้รับ มาถึงส่วนที่สำคัญและจับต้องได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งเป็นรากฐานของทุกสิ่ง นั่นก็คือกฎแห่งความคู่ควร ซึ่งกฎนี้อธิบายถึงระดับความสัมพันธ์และประสบการณ์ที่คุณอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิต สิ่งนี้จะสะท้อนถึงระดับความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเองว่าคุณมีค่ามากพอที่จะได้รับสิ่งที่ดี หากกฎแรงดึงดูดคือสิ่งที่ส่งออกไป และผลกระทบจากผู้สังเกตคือวิธีที่คุณมอง กฎแห่งความคู่ควรก็คือมาตรฐานที่คุณตั้งไว้ให้กับตัวเองนั่นเอง คนที่เราไม่ชอบมักจะเป็นคนที่ก้าวข้ามขอบเขตของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไม่เคารพในเวลา ในคำพูด หรือในพื้นที่ส่วนตัวของเรา คำถามที่เจ็บปวดแต่ต้องถามคือ ทำไมเราถึงอนุญาตให้มันเกิดขึ้น คำตอบมักซ่อนอยู่ในความเชื่อลึกๆเกี่ยวกับคุณค่าในตัวเองค่ะ เช่น ความกลัวการถูกปฏิเสธ คุณอาจจะยอมให้คนอื่นเอาเปรียบ เพราะว่าลึกๆแล้วคุณกลัวว่าถ้าคุณปฏิเสธ หรือถ้าคุณเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง คุณก็กลัวว่าเขาจะไม่ชอบคุณหรือว่าทอดทิ้งคุณไป นี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับการยอมรับของคนอื่น หรือมีความรู้สึกผิด บางคนถูกสอนมาว่าการปฏิเสธคือความเห็นแก่ตัว ทำให้เรารู้สึกผิดทุกครั้งที่ต้องปกป้องความต้องการของตัวเอง และบางคนมีความเชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอค่ะ หากคุณมีความเชื่อฝังใจว่าฉันไม่ดีพอหรือว่าฉันไม่คู่ควรกับความรัก หรือการได้รับความเคารพ คุณจะดึงดูดคนที่มาปฏิบัติกับคุณแบบนั้นโดยที่ไม่รู้ตัว เพื่อยืนยันความเชื่อภายในที่คุณมีต่อตัวเอง คนที่ไม่ชอบจึงไม่ได้เป็นแค่คนน่ารำคาญ แต่เขาคือผู้ทดสอบความคู่ควรของคุณ จักรวาลส่งเขามาเพื่อถามคุณดังๆว่า คุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความสงบสุข และความเคารพมากพอที่จะลุกขึ้นมาปกป้องมันแล้วหรือยังคะ การที่คุณรู้สึกหงุดหงิด อึดอัด หรือว่าเจ็บปวด ไม่ใช่สัญญาณว่าเขาเป็นคนเลวร้ายค่ะ แต่เป็นสัญญาณเตือนจากจิตวิญญาณของคุณเองที่กำลังร้องบอกว่าขอบเขตของเรากำลังถูกละเมิด ได้เวลาที่จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการรับมือผ่านกฎแห่งความคู่ควรค่ะ ข้อแรกคือการสร้างและรักษาขอบเขตที่ชัดเจน ขอบเขตไม่ใช่กำแพงที่ผลักคนอื่นออกไป แต่คือประตูที่คุณจะเป็นคนควบคุมว่าจะเปิดรับใครหรือว่าสิ่งใดเข้ามา การตั้งขอบเขตคือการแสดงความรักต่อตัวเองในระดับสูงสุด มันคือการสื่อสารกับจักรวาลว่าฉันมีค่าและฉันคู่ควรกับการปฏิบัติที่ดี ตัวอย่างเช่น ฉันเข้าใจความเห็นของคุณนะ แต่ฉันไม่ขอคุยเรื่องนี้ละกัน นี่คือการตั้งขอบเขตด้านการสนทนาค่ะ หรือจะเป็นฉันไม่สะดวกที่จะช่วยงานนี้หลังเวลาเลิกงาน วิธีนี้เป็นการตั้งขอบเขตด้านเวลานะคะ และอาจจะเป็นถ้าคุณยังคงขึ้นเสียงกับฉัน ฉันขอจบการสนทนาไว้เท่านี้ ส่วนนี้จะเป็นการตั้งขอบเขตด้านอารมณ์ค่ะ ข้อสอง ฝึกฝนการปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น คำว่าไม่คือประโยคที่สมบูรณ์แบบในตัวของมันเอง คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายยืดยาวหรือว่ารู้สึกผิด การปฏิเสธสิ่งที่บั่นทอนพลังงานของคุณ คือการตอบตกลงกับความสุขและความสงบของตัวเอง ข้อที่สาม การยกระดับคุณค่าในตัวเอง ทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง เช่นการออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ การเขียนบันทึกขอบคุณ หรือแม้แต่การพูดคำยืนยันเชิงบวก affirmation กับตัวเองหน้ากระจกทุกวัน เช่น ฉันคู่ควรกับความรักและความเคารพ หรือฉันมีสิทธิ์ที่จะปกป้องพลังงานและความสงบของฉัน เมื่อพลังงานภายในของคุณเปลี่ยนไป คนที่ไม่คู่ควรกับพลังงานใหม่ของคุณ จะค่อยๆหายออกไปจากชีวิตของคุณเองโดยอัตโนมัติค่ะ เมื่อเข้าใจหลักการทั้งสามหลักการแล้ว เราสามารถสร้างเป็นแผนปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรมได้นะคะ เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับคนที่ไม่ชอบในครั้งต่อไป แทนที่จะตอบสนองด้วยความรู้สึกหงุดหงิดเหมือนเดิม ให้ลองทำตามขั้นตอนนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง หยุดและยอมรับ เมื่อความรู้สึกไม่พอใจเกิดขึ้น อย่าเพิ่งรีบโต้ตอบค่ะ ให้หายใจลึกๆก่อน ยอมรับกับตัวเองว่าตอนนี้กำลังรู้สึกหงุดหงิด โกรธ เพราะการกระทำและคำพูดของเขา การยอมรับความรู้สึกไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการดึงสติกลับมาอยู่กับตัวเอง ขั้นตอนที่สอง คือการเปลี่ยนโฟกัสภายในค่ะ ถามตัวเองว่าความรู้สึกนี้กำลังบอกอะไรฉันอยู่ สถานการณ์นี้กำลังสะท้อนความเชื่ออะไรในตัวฉัน แล้วตั้งเจตนาใหม่ว่าฉันต้องการรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ เช่น ฉันต้องการรู้สึกสงบ ฉันต้องการรู้สึกมั่นคงหรือว่าเป็นกลาง แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ นำความรู้สึกนั้นเข้ามาในร่างกาย ขั้นตอนที่สามคือการถอนคำตัดสิน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังลบป้ายสิ่งที่เขาเป็น ที่คุณเคยติดไว้บนหน้าผากของเขาออกไปนะคะ บอกกับตัวเองใหม่ว่า ฉันเลือกที่จะมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในสถานการณ์นี้ ฉันเปิดรับผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป ขั้นตอนที่สี่คือการยืนหยัดในความคู่ควรค่ะ ประเมินสถานการณ์ว่าจำเป็นต้องมีการตั้งขอบเขตหรือเปล่า หากจำเป็นให้สื่อสารออกไปอย่างชัดเจน สุภาพ แล้วก็หนักแน่น โดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ หากไม่จำเป็นต้องสื่อสารโดยตรง คุณสามารถทำให้การตั้งขอบเขตทางพลังงานกับตัวเองได้ค่ะ โดยคิดในใจว่าคุณจะไม่ยอมให้พลังงานลบเหล่านี้เข้ามาทำลายพื้นที่ในใจของคุณอีกแล้ว แล้วคุณก็เดินจากไปอย่างสงบ การรับมือกับคนที่เราไม่ชอบไม่ใช่การต่อสู้กับโลกภายนอกค่ะ แต่คือการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจและยกระดับโลกภายในของเรา พวกเขาไม่ใช่ศัตรูแต่คืออาจารย์ที่ปลอมตัวมาเพื่อมอบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด นั่นคือบทเรียนแห่งการกลับมารักตัวเอง การรู้จักคุณค่าของตัวเอง และการตระหนักรู้ว่าเราคือผู้สร้างความเป็นจริงที่เราได้ประสบพบเจออย่างแท้จริง เมื่อคุณเปลี่ยนโลกที่คุณเห็นก็จะเปลี่ยนตามไปโดยปริยาย คนคนเดิมอาจจะยังอยู่ที่เดิม แต่ประสบการณ์ที่คุณมีต่อเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคุณได้ทวงคืนอำนาจกลับมาไว้ในมือของคุณแล้ว สิ่งที่พิมพ์พูดไปทั้งหมดบอกได้เลยนะคะ ว่าที่ผ่านมาพิมพ์ได้ทำและเห็นผลจริง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือว่าที่ทำงาน และระยะเวลาในการเห็นผลนั้นก็ไม่นานค่ะ กับบางคนใช้เวลาเพียงเจ็ดวันแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป สถานการณ์ในที่ทำงานระหว่างพิมพ์และเขากลายเป็นสงบขึ้น และที่สังเกตก็คือเขายังปฏิบัติตัวไม่ดีกับคนอื่นๆเหมือนเดิม ซึ่งพิมพ์ได้แนะนำเทคนิคนี้ให้กับน้องที่รู้จักไปทำตาม และหลังจากนั้นไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เขาก็โทรกลับมาเล่าข่าวดีว่าเขาไม่ต้องเผชิญหน้ากับคนนั้นในเรื่องเดิมอีกแล้ว ลองไปทำตามกันดูนะคะ ใครเห็นผลอย่างไร คอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆฟังกันได้ค่ะ หากใครชอบฝากกดติดตามกดถูกใจกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ